สาวกิมน่าสิเจอเห็ดให้พี่น้องเอิ้นมาเบิ่งเห็ดครับผม ป้าด พี่น้อง แสดงว่าบ่มีคนยางมาไกลเลย เพิ่งเขา เพิ่งพี่น้องพุ่น ผมสวัสดีแล้วเจอกันคลิป2พี่น้องเบิ่งน้ำพี่น้อง <laughs> ฝนตกเมื่อคืนนะครับผม น้ำน้ำทางไหม ฝนแห้งเลยเมื่อคืน โอ้นี่ไอ้ไข่เขียดพี่น้อง ไข่เขียดด้วยครับ จะไข่เขียดจะไข่อึ่งจะไข่ยังดอกพี่ จะหน่อยก็เป็นตัวหวกจะหน่อยก็เป็นกบหน่อยเขียดหน่อยเต้นเขาน้ำปลาแซวพี่น้อง พาพี่น้องลุ้นกันคลิป2ด้วยครับผมปลาเก่านี่แหละ ฮัสิมานบอคลิป2ช่วงนี้ก็เป็นเห็ดเผิ่งแล้วพี่น้องออกซะส่วนมาก
หัวหก สวัสดีค่ะ
พาพี่น้องลุ้นกันนะครับผมลุ้นคลิป2ครับ เข้ามาชมกะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกดติดตาม ปลาค่อนข้างหกด้วยครับผม สาวกิมน่าจะเจอเห็ดให้พี่น้องเอิ้นมาเบิ่งเห็ดครับผม
มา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 
ใส่ปลา พี่น้อง แสดงว่ามีคนยามมาไกลเลย พี่น้อง
คัน เบิ่ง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 ป
เพิ่งเขา เพิ่งูพี่น้องพุ่น
นพี่น้องปูน ปูน
พุ่น
ไปไกลๆให้พี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวพี่น้องหลายเลยครับผมหลาย
เป็นเวิร์กนึงเลยค่ะ
ผมว่าเริ่มต้นคลิป 2นี่คือมาเนี่ยแต่อาจจะบ่ได้เบิดทุกดอกเด้อพี่น้อง
แต่
เขาเน่าครับผมเพราะว่าเขาถือฝนเมื่อคืนเนาะ
ถือฝนเมื่อคืนเขาเปื่อยพี่น้องเบิ่งคันบ่ถือฝนนี่
หลาย
งามแฮง
ผมออมแอมแถวๆนี่แหละ
ไปเริ่มเลยเริ่มเลยค่ะพี่น้อง
พี่น้องหลายแห่งผมว่า
สะอ่อนหลายพี่น้อง
เสียกับใดซ้ำๆกันเลยครับอยู่นี่ หมู่บ้านเขาบอกพอเนาะ ดอกที่เขาเปื่อยแล้วไหมพี่น้อง
มือว่าอุ้ยมือวานยางมาบ่หอด
มีตัดเอามีตัดเอา
มือวานยางมาบ่หอด
เพิ่นเข่าพี่น้อง ถือฝนเมื่อคืนน้ำแหละพี่น้อง
อุ้ยเป็นหมูบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง
ถ้าว่าถือฝนเนี่ยเพิ่งว่ามันว่าขาเห็ดนี่ไหม
คันเอาได้เบิดนี้
เอาขาได้บ่
บ่ได้
เน่า
เปื่อย
พี่น้องนี่
คันเอาได้เบิดนี่หมูเดียวเต็มตาเลยแหละเบิ่งน้ำ
โอ้ยเต็มตาเลย
เบิ่งด้วยสายตาค่ะพี่น้อง
แนมโดยสายตา
เบิ่ง
เปื่อยถิ่มกันน้อย
ส่ำนี้
อยู่รอทางนี่เนาะ
ดอกส่ำนี้กำลังบานเลย อุ้ย เปื่อยหลายเถอะ
เสียดายพี่น้องเสียดายเห็ด
บ่ได้
ตัวใดบ่ได้เอาคือเบาขาเขา
บ่ได้
ดิ
เนี่ยเปื่อย
ขาเห็ดนี่
มึงไปหยังเปื่อยถิ่มเบิดค่ะพี่น้อง
เอาเปื่อยทีมพี่น้อง
เพราะว่าเขาถือฝน
ที่ฝนเปื่อยเอ้ย
พุ่มน้ำฝน
ได้จักดอกอยู่นี่นะ
เบิ่งว่ะ
นี่ดิ
เออ
เปื่อย
เปื่อย
บ่ได้เลยพี่ทั้งพี่ โอ้ยพี่น้องมีแต่งามๆมีแต่ใหญ่ๆด้วยครับผม
โอ้เนาะ
เสียดายหลาย ที่ฝน
ถือฝนขาก็ขาด
ถ้าบ่ถือฝนที่งามกว่านี้พอดีเสือถือฝนแห้งนั่นเลยเมื่อคืนเนาะ
ฝนแห้งค่ะ
บ่ได้ว่าฝนตกเล่นๆได้พี่น้องเมื่อคืน เห็นว่าต้นคลิปที่ผมถ่ายน้ำทาง
เบิ่งสูนแห้งบ่ได้เลยหักเห็นบ่ ขาเขาอุ้มน้ำ เขาหนัก
โอ้ยก็บ่พองามๆเนาะ
นี่ก็งามแล้วแหละจ้ะ ขาหลุด กันได้เบิดไฟน้อยเองเบิ่ง
ข้างหลัง ข้างหลังได้บ่พี่
เปื่อย
ถึกน้ำเห็ดถึกน้ำพี่น้องเบิ่ง มีแต่ขาเห็ดเด้อพี่น้องนี่
เปื่อยเบิด
เบิ่งนี่ตัวนี้ได้บ่นี่
เสียดายดิ เอามาซาเบิ่งว่าขาค่ะ
หมูใหญ่เลยเด้อครับ ตัวนี้ได้บ่นี่ โอ้ยหักหมดเลย นี่ไง
เปื่อยเบิด ตัวนี้นะ
ตัวนี้ได้อยู่แล้ว โอ้ก็พอเมื่อวานนี้
เอาก็สิได้เลือกอ่ะ
พอเมื่อวานนี่งามๆเลยเด้อพี่น้องครับพอเมื่อวานนี่
งามแห้งเมื่อวาน
แต่เมื่อวานครับเขามากับเมื่อยเนาะก็เลยมาเก็บหน่อยเดียวก็ออก
ฝนเขาตก เมื่อคืนน่ะมันตกแห้ง
นี่ดอก นี่ไง
นี่สำเนียงนี่
จะมันพอดี
กำลังเป็นหมวก
เสียดายเสียดาย เกิดความเสียดายอย่างแห้งเลยพี่น้อง
ที่ได้ค่ะ
นี่แม่ข้างหลังนี่แม่ละพี่น้องมีแต่ขาเห็ดด้วยครับนี่ พี่น้องพี่ เขาโรยเบิดแล้วครับ บางอย่างหลายเลยพี่น้องเบิ้งพี่ เมียนเบิดด้วยพี่น้องแถวๆนี่พี่ หลายคักพี่นะพี่นะอย่า
เฮ้ยเอาได้บ่เฮา
บ่ได้บ่พี่ โรยสักพูนได้บ่พูดได้บ่พูน ต้นไม้ ดอกนี่อาจจะได้ ถ้าฝนบ่ตกใส่เมื่อคืนนี่มันสิได้หลายเห็ด
ไม่หลาย
พอดีกับฝนตกใส่
เพราะว่า หมูใหญ่เลยเนาะ
นี่เด่น ดีลูกพี่เลย
เปื่อย
ใหญ่โอ้ยบ่พี่น้องถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อครับ
บ่ได้
บางดอกมันบ่ได้ส่วนมากเลยแหละ เห็ดที่ได้นี่บ่ถึงครึ่งเด้อพี่น้องที่ได้มานี่
บ่ได้อย่างหลายเลยนะ เปื่อยเบิด
นี่พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเห็ดโรยเนาะ พี่นะพี่น้องโอ้เสียดายหลาย
เอาตัวไหนมา
เอาตัวได้อู้หลายแฮง
เออ
ว่า โอ้ยหมูใหญ่กับมีแต่เห็ดเปื่อย
เฮ็ดเน่าเฮ็ดเปื่อยเบิดนะว่ะ
พี่เอาตะพี่
เปื่อยคัก
นี่ซ้ำนี่กำลังงามเลยเห็นบ่นี่
นี่ขันดอกตำแหน่งแข็งๆ
ซ้ำนี่กำลังบายเมื่อวานนี่ซ้ำนี่เลยเนาะ
แมนค่ะ
เมื่อวานธรรมาพรซ้ำนี่เลย
เขาบ่ถือฝน เพราะว่าเขาอยู่ใต้กัน อื้อขันดอกตำแหน่งฟ้อง
ได้บ่ทั้งพี่ ได้จักดอกได้จักดอก
เบิ่งว่าเปื่อยเบิด
เปื่อย เปื่อยก็ไปเป็นเชื้อไปพี่น้อง สิได้เห็ดเนาะ เปื่อย นี่เป็นบ่ถือฝนบ่ได้เลยเด้เนาะ
บ่เขาบ้านแล้วเด้
อู้หลายแฮงพี่น้อง ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เห็ดหลายๆได้บ่
มันคือดอกนึง ติดไปนะ
นี่ซ้ำนี่กำลังพอดีพี่น้อง นี่ครับเมื่อวานนี้ น่าจะซ้ำนี่นะครับเมื่อวานถ้ามาเจอฝนเมื่อคืน ถ้ามาเจอเมื่อวานนี่งามๆเลย พี่น้องจะเห็ดเถาที่เบิด ตรงนี้นี่น่าจะแก่แล้วด้วยครับนี่โรยแล้ว เอาได้ ขาลายโอ้ยยุ่งลายครับ หอมติดตัวติดตัวอยู่ใส่ นี่
ขาเนี่ย สมบูรณ์แฮง
บานดอกบานนะครับ
ดอกนึง อุ้ย เกือบเหยียบโอ้ขาเป็นขาเลย ปีนี้เฮ็ดเผิงขาลายออกคัก
แม่นออกคักอีหลี
ออกทุกหม่องเลยเนาะ
มื้อนี้พี่น้องก็มาหลายอยู่เด้อครับ
ตายเพิ่นเนี่ย
โอ้พี่น้อง FC ครัวอีสานบ้านทุ่งครับผมพุ่น
อุ้ย
แต่ว่า FC ครัวอีสานบ้านทุ่งสิมีแต่ภูมิงามเด้อครับสังเกตเบิ่งแล้ว
บ่จ้า เราบันทุงยังคอยเห็นรอจ้ะตัว
แม่นบ่
เห็นตัวจริงคอยงามทั้งรอทั้งงามจ้ะทั้งสองเลยจ้ะ
แม่นนะ ผมก็วางสั่นละ <laughs> ยังแต่บ่ค่อยย่องแต่ของอยู่
อุ้ยคนได้หลาย
เพิ่นได้หลายอยู่ได้แน่อยู่
ที่รถไปอาบจอดอยู่ทั้งนานบ่
แม่นบ่อ๋อรถดิดีแม็กนะ มันข้างหลัง
จ้ะ
ข้างหลังก็มีนี่เห็ด
เอาตัวนี้ก่อน
เอานี่แม่นี่เอาดอกนี่ก่อนเหยียบนี่ นี่ไหม
ใช่
นี่ไหม
อู้
เหยียบเห็ด พอ FC แล้วพี่น้องมัน
ข้างล่างก็โผล่สองสอง
เมื่อวานก็พอ อู้ดอกนี่เอาดอกคุณบ่พูด
ใช่
พี่แม่เอาพี่ก่อน
แดดส่องตาแล้วมันแนมย่างยัง
เดี๋ยวซองแล้วเริ่มตาลายพี่น้องพี่ดอกนี่
เออ งงอีกแล้ว
พูด
ไหน
พี่
เอาเถอะก็ตาดูเถอะ
อันนี้ก่อนอันนี้นี่ นี่เด้นี่ บ่นี่ ต้นใหญ่ก่อนบ่ ต้นน้อยเอาต้นน้อย พี่ข้างหลัง พี่
ใส่กระตาก่อน เดี๋ยวใส่กระตาก่อนพี่น้อง นี่สำคัญ
โอ้แดดออกแล้วเริ่ม <laughs> สิแนมหาเห็ดยากกันพี่น้อง
หวานพี่น้อง ดอกแข็งดอกงาม เห็ดผึ่งหวานด้วยจ้าพี่น้อง ผึ่งหวานหรือว่า เห็ดผึ่งหวานะ
เขาย่างเหยียบบ่
ย่างเหยียบ
หวานเด้อครับ นี่พี่น้องผลงานเฮาเช้านี้เด้อครับผมสองตะกร้า ตะกร้าซองบ่เต็มเลยครับ <laughs> ตะกร้าแหลกเต็มเลย
สองหมดเต็มพี่น้อง นี่คนหลายหลาย
คนมันหลายพอดีช่วงสายๆมานะคนหลายพี่น้อง
คนหลายเข้าป่า เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนเนาะฝนตกฝนรินวังเสาร์ล่ะเพิ่นเข้าป่าสวยๆค่ะพี่น้อง
คนมา แม่น
เอามาแต่เช้าแน่เฮาก็เลย
เฮามาแต่เช้าก็เลยได้ครับผมถ้ามาสายก็สิบ่ได้ปานนี้ดอก
ได้ ก็เลยฟุกค่ะ <laughs>
ส่วนมากก็เฮ็ดเผิงคาลายเด้อครับ ก็ไปพอเฮ็ดเผิงเขาหมู่หนึงเนาะ แต่เขาก็
ตาล เพิ่นเขาก็ได้เลือกเอาเพราะว่าเขาถือฝนบางคืน
ได้เลือกเอาพี่น้องโอ้ยเสียดายหลายเมื่อวานบ่ย่างไปพอเขา
แต่เฮ็ดนี่มีแต่กำลังงามๆเลยจ้ะ
นี่ครับเฮ็ดเผิงคาลายงามๆเลยก้อยเด้อพี่น้องขมลำๆนี่เผิงเขาก็ได้งามๆอยู่ครับ
เพิ่งคาลายเฮ็ดเพิ่งเขาจ้ะ
ไปพี่น้องได้เข้าบ้านเด้อครับผมช่วงนี้ก็ 4-5 โมงกันแหละ 4-5 โมงเช้าก็มาแต่เช้าเด้อครับเมื่อเช้านี่ เดี๋ยวเข้าบ้านพี่น้องเดี๋ยวเจอกันมื้อนี้เด้อครับผมเจอกันที่หน้าขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตาม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ